สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับ สมาชิกห้องพันทิปนะครับ มีกระทู้ที่น่าสนใจอยากจะมา ออกความเห็นเนาะออกความเห็นสำหรับกระทู้นี้นะน่าสนใจดีนะก็เป็นเรื่องที่เพื่อนสมาชิกก็ได้ตั้งกระทู้ไว้นะครับบอกว่า แสนยานุภาพกองทัพเรือจีน กับสหรัฐใครเหนือกว่ากันนะครับผมหยิบข่าวต่างประเทศวันนี้มา ของคู่ปริปักษ์มหาอำนาจโลกนะครับจีน เตรียมการที่จะซ้อมรบใหญ่ในพื้นที่เกาะดงชาของไต้หวันนะครับด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่2ลำในเดือนสิงหาคมนี้ เท่านั้นเองนะครับผมสิงหาคมนี้เท่านั้นเองสหรัฐก็ออกมา action ทันใดโดยกองทัพเรือสหรัฐนะครับได้ทำการเคลื่อนพล เรือบรรทุกเครื่องบิน3กองเรือในภูมิภาคอินโดนีเซียแปซิฟิก เพื่อปฏิบัติการลาดตระเวนระยะไกลข่าวยังบอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์ปกติที่กำลัง พลจะเคลื่อน ย้ายนะครับผมพร้อมกันนะครับแถมแพนตากอนนะครับยังออกมาสำทับอีกว่าการเคลื่อนย้ายกำลัง เข้ามาในเขตนี้นะเพื่อยับยั้งความทะเยอทะยานของจีนในด้านเศรษฐกิจและกำลังทหารนะครับที่นับวันยิ่งทวีความทวีคูณยิ่งขึ้นเรื่อยๆฮึกเหิมฮึกเหิมอะไรนะกำแหงอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะ นะ นี่แสดงว่าทรัมป์นะครับพร้อมชนกับจีนทุกเรื่อง อ่ะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับอะไรนะ แสนยานุภาพของกองทัพ เรือจีน กับสหรัฐอเมริกานะครับ ใครเหนือกว่ากันนะอันนี้ผมมองว่าอันนี้ผมมองภาพรวมนะคือความเห็นผมนะ คือ ผมมองว่า ยังไงแล้วอ่ะ อเมริกาโน่เนี่ย ก็ยังเหนือกว่านะครับผมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆมากมายเทคโนโลยีทางทหารนะครับผมเชื่อแน่ว่า อเมริกาโน่เนี่ย มันมีความลับที่มากกว่านั้น ยังไงวิเคราะห์จากเรามุมมองจากเราที่อยู่ประเทศอื่นใช่ไหมที่เราไม่ได้ไปไฟกับเขาอะเนาะ ของจีนเนี่ย สังเกตไหมเพื่อนๆครับ อย่างจีนเนี่ยอ่ะผมให้ดู วันชาติจีน วันชาติจีนนี่ จีนนี่จะเป็น ชนชาติจีนนี่จะเป็นออกแนว ขี้อวดหน่อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอย่างเหมือนเกาหลีเหนือป่ะ <laughs> จีนเกาหลีเหนือเนี่ยมัน นะ ออกแนวขี้อวดหน่อยพอวันชาติจีนนะครับผมโอ้โหแสนยานุภาพของจีนโอ้โหนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆครับนี่ครับโอ้โหแสดงแสนยานุภาพขนอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีมากมายนะครับโอ้โห ปึ้งปังปึ้งปังมานะครับผม มาอวดมายนโฉมมาแสดงความอหังกาแสดงความโชว์เขื่องโชว์ ประมาณว่าข้านี่ยิ่งใหญ่ข้านี่ใครจะมาต่อกรอ่ะมันก็มีผลทางจิตวิทยาในเรื่องว่าเฮ้ย ชาติเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าที่จะมายุ่งด้วยหรือเปล่าแต่ไม่แน่นะเพราะว่าข่าวล่าสุดเนี่ยก็ยังชนกับอินเดียอยู่เลยนะตอนนี้คือทหารอินเดียที่ปะทะกันที่ตะเข็บชายแดนหิมาลัยอ่ะเจอกับจีนอ่ะแล้วก็ตายไป20กว่าคนอ่ะมากกว่า20คนด้วยซ้ำมั้ง นะฮะ ก็อันเนี้ยประเด็นเนี้ยคือว่าผมจะมาเทียบยังไงว่า วันชาติจีนจีนจะอวด อาวุธยุทโธปกรณ์ทุกอย่างเยอะมากนะครับเยอะมากๆเยอะมากๆเลยนะครับแต่กลับกันผมให้ดูนะครับวันชาติอเมริกา เพื่อนๆเชื่อไหมครับวันชาติอเมริกานี่ เป็นวันที่ครื้นเครง Independence Day หรือเปล่าเขาเรียกว่า Independence Day เป็นวันเหมือนแบบว่า สนุกสนานครื้นเครงกันมากกว่าเป็นเหมือนเทศกาลมหกรรมอะไรเงี้ยวันที่4 July ใช่ไหม4 July อ่ะใช่ไหมฮะวันชาติอเมริกานะครับ อเมริกา ไม่ได้โชว์อะไรนะไม่ได้เดินสวนสนามไม่ได้เดินแบบว่าโชว์เขื่องโชว์ศักยภาพทางด้านเขาเรียกว่า ทางด้าน อาวุธยุทโธปกรณ์ทางเทคโนโลยีทางทหารเท่าไหร่ อันนี้มันสื่อว่าอะไรเพื่อนๆรู้ไหมครับเพื่อนๆรู้ไหมครับระหว่างสองชาติเนี่ย แปลว่าอะไรครับประเทศอเมริกาความลับทางเทคโนโลยีทางทหารน่ะเขาจะปิดเขาไม่ให้มาโชว์อะไรอย่างนี้หรอก คือ ถ้าพูดกันตรงๆนะเหมือนอารมณ์ประมาณว่า คนบ้านรวยอ่ะรวยสุดๆอ่ะรวยสุดๆอ่ะรวยสุดๆอ่ะจีนก็รวยนะคนบ้านรวยสุดรวยสุดๆเป็นคนขี้อวดอ่ะคนขี้อวดอวดหมดอะทรัพย์สินเงินทองนู่นนี่นั่นทำให้คนชาวบ้านแม้แต่โจร จ้องเห็นหมดใช่ไหมทรัพย์สินมีเท่าไหร่อะไรยังไงเห็นข้อมูลหมด ผมเชื่อแน่ว่าอเมริกาวันชาติจีนทีไรอะ เอาอาวุธยุทโธปกรณ์ ของตัวเองเอามาโชว์อย่างนี้นะ สหรัฐจับตามองแน่เลย จับตามองแน่นอนและวิเคราะห์แน่นอนว่าเฮ้ยมันมีอาวุธอะไรบ้างวะ แล้วเขาจะมีแผนมีการเตรียมพร้อมว่าเฮ้ยอันเนี้ย จะแก้แท็กติกแก้เกมยังไงว่าอาวุธอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะป้องกันได้ยังไงมียุทธศาสตร์หรือว่าเขาเรียกกลยุทธ์ที่จะ ต่อกรยังไงอาวุธอะไรที่เขาจะพัฒนาต่อที่จะสร้างโดยที่เรียนรู้จากคู่ศัตรูโดยที่ศัตรูไม่รู้เลยว่าการมาโอ้อวดข้อมูลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการแบบว่า โชว์โง่หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะโชว์ข้อมูลตัวเองอะโชว์ข้อมูลตัวเอง แบบว่าทำให้ เขาสามารถที่จะประเมินหรือว่าวิเคราะห์ analysis ได้ในทางทหารใช่ไหม ไอ้พวกเนี้ยนะครับแต่กลับกันผมถามว่าถ้าจีน จะมาวิเคราะห์กลยุทธ์การทหารว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของอเมริกามีอะไรบ้างอะไม่รู้เลย ชาติอื่นๆไม่รู้เลยเพราะว่าเขาเก็บเป็นความลับทุกอย่างเลยแม้แต่วันชาติอเมริกาดูวันชาติอเมริกาครับ มาเขาเรียกว่ามีวงดุริยางค์มาแห่ขบวนอะไรแค่นั้นเองสนุกสนานไม่ได้เขาไม่ได้โชว์ของดีเขาเรียกว่าคมในฝักอเมริกานี่เป็นคมในฝักนะ อเมริกานี่เป็นประเทศที่เรื่องความลับทางเทคโนโลยีความลับโดยเฉพาะความลับทางกลาโหมหรือว่าทางทหารน่ะค่อนข้างจะเขาเก็บได้ดีมากอะอย่างที่เขาก่อนที่ข่าวเรื่องสโนเดนใช่ไหมมาแฉว่าอเมริกามีการเก็บข้อมูลทุกอย่างที่เข้าไปในอเมริกา ส่งข้อมูลอินเทอร์เน็ตผ่านถ้าผ่าน gateway ของอเมริกาปุ๊บนะโดนแน่นอนโดนในการเก็บข้อมูลทุกอย่างแน่นอนรู้ความลับทุกอย่างแน่นอนเพราะเขาจะเอามา analysis ในเรื่องของการก่อการร้ายทุกอย่างความลับทุกอย่างจะผ่านอเมริกาแม้แต่ผมเชื่อได้ว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรบางอย่างที่มี Machine Learning ของอเมริกาที่สามารถที่จะวิเคราะห์ทุกอย่างทั่วโลกได้ที่เราเห็นในหนังอะที่ CIA วิเคราะห์โอ้โหตามจุดต่างๆ GPS นู่นนี่นั่นเทคโนโลยีทางทหารของอเมริกาเป็นความลับที่ค่อนข้างจะสูงมากนะครับที่เขาไม่เผยแพร่กันง่ายๆ ผมเชื่อแน่ว่าเขาเก็บข้อมูลหมดแหละคือเราโดนหมดแหละผมเชื่อแน่ว่าเขามีเทคโนโลยีที่สามารถเราส่งข้อมูลไปคำประโยคอะไรที่เกี่ยวกับก่อการร้ายนู่นนี่นั่นเขาสามารถจับได้ tracking ได้ หรือว่าติดตามได้แน่นอนถ้าอยู่ในบนโลกอินเทอร์เน็ตทุกอย่าง ผมเชื่อแน่ว่า อเมริกามีความลับที่เรายังไม่รู้ เยอะมากโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางทหารเห็นไหมครับว่าสังเกตว่า วันชาติอเมริกาหรือแม้แต่การวิจัยเรื่องเทคโนโลยีทางทหารต่างๆของอเมริกาเขาจะไม่เปิดเผยอะไรง่ายๆเขาจะไม่เปิดเผยเขาจะไม่แชร์ข้อมูลอะไรที่เป็นความลับสูงสุด ของอเมริกาแต่เนี้ย แต่ชาติจีนผมถามว่า อย่างเงี้ยโอ้โหเห็นหมดเลยนะครับ ภาพ หัวรบขีปนาวุธมีอะไรบ้าง ต้องมีแน่ anti ตัวแอนเขาเรียกว่า anti ตัว anti weapon อะไรของเขาอะในของอเมริกาต้องมาทำมาแก้เนี่ยมีปืนมีอาคารมีจำนวน หัวรบอะไรเท่าไหร่เขามีกลยุทธ์แน่นอนผมเชื่อแน่ว่า มาชโดเขาเรียกว่ามาโชว์แสนยานุภาพอหังกาอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า มันค่อนข้างจะ บ้องตื้นไปหน่อยหรือเปล่า ผมมองงั้นนะ การมาโชว์แสนยานุภาพอะไรอย่างเงี้ย อ่ะไม่ว่าจะเกาหลีเหนือหรือว่าจีนเองเนี่ย มาโชว์อย่างเงี้ย โอ้โห อเมริกายิ้มหวานเลยครับ วิเคราะห์ได้เลยว่า อ๋อ เออ หัวขีปนาวุธอย่างนี้ใช่ไหม เรามีไม่ต้องห่วง เรามีตัวสกัด เรามีตัวยิงสกัดได้ เรามีตัวนู่นนี่นั่นได้ เขามีเทคโนโลยีในการวิจัยหมด ผมเชื่อได้ว่าถ้ารบกันนะ ปอนต่อปอนนะ ยังไงอเมริกาก็ ล้ำกว่า ผมเชื่อว่าอเมริกาดูสิครับ วันชาติอเมริกา จีนจะเอาความลับอะไร วงดุริยางค์อะไรอย่างเงี้ย ดูดิ เห็นไหมครับ วันชาติเขาสนุกสนานครื้นเครงกัน เห็นไหมครับ เป่าแตรเป่า <laughs> กิจกรรมสนุกสนานกัน ไม่มีนะครับ ไม่มีมาโชว์แสนยานุภาพเหมือนจีนนะครับ ใครจะโง่โชว์ความลับของตัวเองในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ของตัวเองใช่ไหมฮะ เออ นะครับ เนี่ยวิเคราะห์จากภาพรวมตรงนี้นะ ผมเชื่อแน่ว่าแสนยานุภาพของอเมริกาโน่ยังไงก็เหนือกว่าจีนเยอะมาก เหนือกว่าหลาย ๆ ชาติแม้แต่รัสเซียเองนะรัสเซียเองอาจจะแบบว่ารัสเซียอาจจะเป็นบิ๊กเบิ้มหน่อยที่แบบว่า แต่การถ้ามีการ ประสานกันระหว่าง ผมเอาจริงนะ ผมเคยคิดลึกๆนะว่า ถ้ารัสเซียกับจีนมาผนึกกำลังกันเนี่ย ผมว่ายังล้มสหรัฐยังไม่อยู่นะ เออ นะ ถ้าคิดกันเล่นๆนะ เอออันนี้เรามาเพ้อพเนจร เออเพ้อจินตนาการเล่นๆเนาะจากภาพรวมตรงนี้นะ ผมมองว่ายังไงแล้ว เทคโนโลยีทางทหารของอเมริกาโน่เนี่ย ยังไงก็เหนือกว่าจีนแน่นอนครับ